เดี๋ยวให้ ปิดพัดลมก่อนไหมมึง
เออปิด
ปิดเพลงก่อน ดูปิดตัวไหนให้หน่อยดิ
ไอตัวในตัวนู้นน่ะ
ฮะ
ตัวนู้นน่ะ
ตัวไหน
นู้นน่ะ
พัดลมนะ
เออ
ปิดแล้ว
เฮ้ยเขาต้องปักเกินอายุปักอีก2 อัน โอ้ยเชี่ยร้อน
จะเอียวทำไม
ไม่รู้กูไม่เห็น
เอาน้ำในถังเขียวมาเทใส่
อ๋อดับอะไร
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำกองเหมือนกัน
เฮ้ยซูมเองอีกแล้ว
มึงปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ
เฮ้ยมันซูมเอง
ถอดปลั๊กดิ เนี่ยถอดปลั๊กดิ
กล้องอัดกล้องอยู่
ไอ้ขั้นแม่บอกกูด้วย
ไหนหรอก
ปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะของเราทั้ง21คน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ให้มึงเล่นคนเดียว
Happy birthday แล้วนี่ร้องดิ
เอานะ
อธิษฐานก่อน
เอานะเอานะ
อธิษฐานก่อน ดัง
เอานะเอานะเอานะ
ๆ เอาเลย
เดี๋ยวถ่ายรูป
มืด เปิดแฟลชไม่ได้ ช่วยแฟลชให้กล้องหน่อย
เปิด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 
อ่ะปลั๊กไม่ต้องเสียบ
หูเทียนนั่งเต็มนี่เลยอ่ะ
เปิดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
เค้กเลยกินได้
เทียนมันไหลแบบไหล
เออเอาเทียนอ่ะ
birthday เขา
ไอ้นี่ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ มึงจะเขียนตัว E ป่ะ
ดีดุ๊กไงไม่ได้ดี อีเหรอวะอีป่ะวะ
เอา
ทำไงอีอยู่
เอาเค้กโปะหน้า
หนึ่งสองสาม
อย่าดิ
แป๊บนึง
หนึ่ง สองสาม
อ่ะ
เดี๋ยวกูถ่ายพี่กุ้งอีก
เฮ้ย
เอายัง
โอ้ยปวดขามากเลย
อย่า